I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.
รักแหละดูออก
<laughs> เออเออเออเจ็บเจ็บ
สุดยอดมาก
อ๋อโอเคนึกว่าคิดถึงฟังก่อนอันนี้
เจ็บเจ็บเจ็บสิบล้านวิวแล้วทำยังไงเต้นครับ
ลองเต้นเอาเต้นดิ นี่เต้นให้ดูหน่อย
ไม่
เร็วเร็วเต้นให้ดูหน่อย
อุ๊ย เสื้อ
ดีๆ
สิบล้านวิวแล้ว
ไม่ต้องกลัว
ไง
หันหลังให้เขาเขามองไม่เห็น
เคยเห็นเหรอ
ไม่เคย
สิบล้านวิวสิบล้านวิวสิบล้านวิว
ดีใจไหม
อีดีใจ
ชุบโทรศัพท์หน่อย
เฮ้ยดีใจบักคักเลย
ตรงนี้อะไรมานะ
สิบล้านวิว
ตรงนี้
คนปั่นวิวอยู่นี่
ทาราทารา
นี่ครับผม
คนปั่นวิวอยู่นี่สิบล้านอ่ะ
ดีใจสิครับพ่อรักเด้อขอบคุณเด้อพี่น้องสวัสดีมิตรรักแฟนคลิกทุกท่านนะคะหัวยุ่งเลยร้อยล้านต้องมาแล้วครับดูปากนุติยานะคะแหลว่าสัน
เมื่อถึงเวลาที่พี่บ่าวลมบาน
น้องคิดฮอดอายหลายได้สิคิดฮอดกันบ่
คิดถึงรู้ไหมคนดี
คิดฮอดอีหลีสวัสดีมีน้องพี่น้องอ่าสาคามนะคะเขาบอกว่า
จากทาราพาเลต
ข้าเจ้าบอกว่าสารคามน้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียว่าซานคิดถึงตอนพี่จอยไม่อาบน้ำนะคะทุกคน <laughs>
แกพี่จอยครับแกพี่จอย ชุดนี้ตั้งแต่ ห้าทุ่มนะครับผม
ไม่ใช่ใส่ชุดเดิม
ห้าทุ่มยันยันห้าโมงครับ
พี่จอย อ่าสวัสดีพี่น้องสารคามนะคะสารคามน้ำไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวท้องเสียนะคะ ปิ่นปักผมพี่เนอยู่บ้าน
เนาะ เนาะ อืม
พี่เนตด พี่เนตดเลย
ห้องแอร์นะห้องแอร์
พี่เนตด ไอ้เหี้ยกองดากหนูมาจะตดเลย อี
โอ้เหม็นจริงๆด้วย เราเล่น ทิ้งโลไม้คนดี
กินฮอดอีหลี
มาม่าไหม
พี่เนตดนะคะเมื่อกี้ เมื่อกี้กองกองดากหนูหนูท่านกองดากมาพูดไปนึง
กินมาม่าไหม
ไม่เอาครับ โอ้ยเนาะ พี่เนตดจริงๆนะคะตดเหม็นด้วยค่ะเมื่อกี้
โอ้ เนี่ยน้ำไม่อาบยังกินมาม่าอีกครับ
แต่วันนี้วันนี้ที่จอยจะใส่ชุดนี้นะคะ
<laughs>
ชุดเราจะ
แล้วพี่พี่กลับพี่กลับกรุงเทพคิดถึงพี่ไหม
ไม่
คิดถึงพี่กับพี่จอยไหม
ไม่
เดี๋ยวพี่ก็กลับแล้ว
ไม่ไม่คิดถึงหรอก
อ่ะ
ไม่ สิบล้านแล้ว ไอ้นั้น กำนันชงหน่อยเขาบอกกำนันกินมาม่านะคะตอนนี้
กินมาม่าอยู่ชงไม่ชงไม่ไหวครับ
หน้าจอ iPad เป็นรูปอะไรไหน
ฮะ
หน้าจอ iPad พี่เป็นรูปอะไร
นี่ทุกคน
หน้าจอเป็นรูปอะไร หน้าจอเป็นรูปอะไร นี่มักหนูมักหนู
แทนแทนแท น อันนี้ของพี่เน
ของหนูไม่มีรูป
ทำไมไม่ตั้ง
ไม่
ทำตั้งนี่ต้องเอามาตั้งเลย
ไม่
อืม
เพิ่นแล้วเพิ่นต้องท้าเอารูปเขาขึ้น
นี่
คิดหอดหนูแน่นอนมาส่งหนูแล้วคิดถึงหนูนะคะ
ธรรมดา
ธรรมดา
พี่น้อง
กำนันจัดการ
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับตำแหน่งกำนันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคะแนนเสียงค่ะ
ตอนนี้ พี่จอยน่ารัก ตัดผมได้แล้วค่ะพี่เนเขาบอก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปตัดครับผมมาร้านตัดผมยังไม่ได้เลย
สวัสดีกำนันจอย
ขอกอดไอ้หายคิดถึง
เดี๋ยวจะไปโพสไปโพสขอบคุณ ขอบคุณคะแนนเสียง
ไหนบอกว่า มีงานคู่ถึงสิ้นเดือน เป็นงานรีวิวนะคะ เป็นงานรีวิวสินค้านะคะ
ใช่ครับ
งานคู่ก็คืองานรีวิวสินค้า
เชื่อเธอเดี๋ยวน้องคิดถึงผมน้องก็ลงไปอีก
ฮึฮึ
อืม จริงไหม
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.